อ่ะสวัสดีค่ะน้องเนย เนยวันนี้เป็นไงบ้างลูก
อิ่มหิวหิวเหรออิ่มเหรอ
อิ่ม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 เลยหิว
หิว
อิ่ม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 
เดี๋ยวมากินมาแล้ว
อ๋อกินอิ่มมาแล้วพร้อมทำงานอ๋อพร้อมมาก มาร่วมงาน M Choice Award ปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับเนย อ๋อดีใจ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 
วันนี้แฟนๆแต่งเค้กเราเยอะ
เออกรี๊ดก็เหิมเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแฟน
วันนี้ชุดเป็นไงบ้างวันนี้
ๆชุด costume อ่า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  อ่า อ่า ที่ปกผมเป็นไงที่ไม่ได้ ขนตาสวยมากยาวเออ ผมยาว ที่มัดผมทำไมเป็นดอกไม้เยอะแยะเลย เนยเลือกเองไหมลูกเลือกเองด้วย
ชอบลุควันนี้ไหมคะ
ชอบเป็นยังไง
มากเลยใช่ไหม
เลย เออ
ให้ 10เต็มเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ วันนี้จะมีโชว์อะไรไหมสำหรับเนย อุ้ยไม่ตอบไม่ตอบ
บอกไม่ได้หรอ
แกะบอกไม่ได้ บอกไม่ได้
แสดงว่ามีใช่ไหมคะ
แสดงว่ามีใช่ไหมไม่ตอบไม่ได้
อุ้ย
สร้อยกับกระเป๋าสวยจังเลยไปซื้อมาจากไหนน้องเนย
กระเป๋า
เออ
แล้วมุกก็เม็ดใหญ่มากเลยนะ มุกอ่ะอุ้ย
ขอ
โอ้โอ้
ขอแบ่งนิดนึงได้ไหมคะ
ขอเดี๋ยวได้ไหมมุกอ่ะ
20
นี่เดี๋ยวอ๋อ
แล้ววันนี้น้องเนยรอดูโชว์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ทุกคนอยู่ทุกคนเลย
แล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอเคนะ เจ็บคอแล้วไม่ไหวแล้ว โอเค ขอบคุณน้องเนยค่ะ